อ กินข้าวกับแกงไก่ใส่หยวกกล้วยพี่น้อง แซ่บๆ มึงน่ะ จะไม่ดำนะคะ เพราะเราตอนปาดเนี่ยเฮาใส่น้ำเกลือพี่น้อง เห็นบ่ ตอนต้มก็ต้มแบบให้น้ำเดือดๆ เนาะ จั่งใส่ต้นกล้วยลงไปพี่น้อง ต้นกล้วยอ่อนๆ ข้างในนั่นเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแฮงพี่น้อง ซิมแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวแซ่บๆ นำกันเช้านี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับแม่กุ้งนางเด้อ ลูกสาวชื่อกุ้งนางเนาะ มากินข้าวกับแม่กุ้งนางเด้อพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะพี่น้อง พริก เกลือ หัวหอม ตะไคร้ ข่าพี่น้อง ตำเข้ากันค่ะพี่น้อง น้ำเดือดก็ใส่เครื่องแกงลงไป พริกลงไปเนาะ พอเดือดสักพักก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปแล้ว สัก 20 นาที 30 นาที เฮาก็ตามด้วยต้นกล้วยนะคะพี่น้อง ต้นอันนี่แหละ เอิ้นหยวกกล้วยนี่แหละพี่น้อง พี่น้องให้เดือด ปิดฝาไว้ให้เดือดค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าไก่นุ่มแล้ว เฮาก็จั่งค่อยปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแฮงพี่น้อง แล้วก็สิมีใบมะกรูดใส่ลงไปนำ แล้วก็ใบนางรักนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ตอนสิเฮาปิดไฟนะคะพี่น้อง ใส่สุดท้ายเลยนี่ ใบมะกรูดนี่ กับอันใบมะกรูดใส่ก่อน แล้วก็ใส่นางรักค่ะพี่น้อง นางรักนี่สุดท้าย ปิดท้ายหมู่เลยค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง เช้าๆ นี่แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาอิ่มทิพย์นำกันพี่น้องจ๋า แกงไก่บ้านนะคะ ไก่บ้าน ไก่บ้านจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ไก่บ้านจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า จ้าพี่น้อง นี่แหละอาหารอีสานบ้านเฮา อาหารสมัยแต่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ผู้ใดเพิ่นก็ลืมเด้อ แต่ว่าแม่บ่ลืมจ้ะพี่น้อง มันแซ่บค่ะพี่น้อง นานๆ ได้กินสักทีหนึ่ง มา มา มาจ้า มา มา ฮักแพงกันไว้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่กุ้งนาง ดีใจนำหลายๆ แม่กุ้งนางก็สิพยายามไปอันเบิ่งหมู่เบิ่งเพื่อนๆ ทุกคน ด้วยความฮักด้วยความหวังดีจ้า คอมเมนต์กันแบบมีความสร้างสรรค์นะคะ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ จ้า สวัสดีจ้า